เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันเป็นแอปเถื่อน นอกระบบ สินเชื่อผิดกฎหมาย ดอกเบี้ยสูง นะฮะดอกเบี้ยสูงนี่แหละนะครับ ต่ออาทิตย์นี่แหละ เวลาคุณกู้มานะครับผมเห็นนะยอดแบบที่เห็นได้ชัดๆแบบทุกวันเนี้ยนะ ได้มา720ให้จ่าย 1,250 ได้มา 1,800 ให้จ่าย 3,000 ได้ 2,100 ให้จ่าย 3,500 อย่างเงี้ย หรือ ให้จ่ายเป็นงวด15วัน ได้ยอดมา 5,000 แต่จ่ายครบงวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น4งวด6งวด รวมๆแล้ว ก็จ่าย 8,500 ดอกเบี้ย 3,500 คุณดูสิครับว่ามันผิดกฎหมายไหม กฎหมายของธนาคารอะไรจริงๆอ่ะที่มันถูกต้องตามกฎหมายเขาเนี่ย ที่เรากู้กันในแอปที่ถูกกฎหมายนะ อย่างเช่น Money Thunder อันนี้ถูกกฎหมายนะครับ นะของบริษัทอบาคัตนี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยมัน 25% ต่อปีกับ 33% ต่อปีมีให้เราเลือก มีให้เราเลือกนะครับ มันก็เหมือน LINE BK แหละเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันเป็นแอปเถื่อน พวกคุณอ่ะวิเคราะห์กันเองก็ได้นะครับแอป ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยที่มันโฆษณาบูมบูมอะไรทั่วประเทศเนี่ย นะผมอ่ะไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกว่าสินเชื่ออะไรบ้างนะครับแอปไหนบ้างนะที่โฆษณากันอยู่ ไม่ต้องเอ่ยเลย คุณดูเลยดอกเบี้ยเนี่ย แล้วโฆษณาไม่ตรงด้วยนะครับ ไม่ตรงปกเลยนะฮะบอกว่า ให้จ่ายเนี่ยภายใน1เดือนเนี่ย91วันอย่างเงี้ยถึง180วันอย่างเงี้ย ก็ยังกลับมามีเห็นบ่อย ปีก่อนๆก็ยังมีแบบนี้ปีนี้ก็ยังมีแบบนี้อีกนะฮะดอกเบี้ยเนี่ยคุณดูนะอาทิตย์หนึ่งมันทวงแล้วอะ คือ วันที่6ทวงแล้วสมมติ7วันเนี่ยวันที่5ส่งข้อความมาแล้วทวงแล้ว วันที่6โทรแล้ว แต่เราเนี่ยโทรหามันไม่ติด นะฮะหลายๆคนฟังผมนะครับเมื่อก่อนนะฮะมีค่าเพชรค่าเกม อันนั้นน่ะคือดอกเบี้ยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอแต่ทุกวันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ให้จ่ายค่าแพ็กเกจอะไรอ่ะนั่นแหละคือดอกเบี้ยนะครับ พูดให้มันถูกๆนะฮะ พวกแอปเถื่อนเนี่ย จะพูดก็พูดเลยเนี่ยดอกเบี้ย ดันมาพูดค่าแพ็กเกจค่าเพชรค่าเกมค่าดำเนินการ โอ้ไร้สาระ เราวิเคราะห์เองได้ครับ เนี่ยดอกเบี้ยร้อยละ 60-70% น่ะ ต่ออาทิตย์ด้วยนะ เราไปกู้กันมาข้างนอกเนี่ยร้อยละ10ต่อเดือน แต่อันเนี้ย ร้อยละ70ต่ออาทิตย์7 4 28 280โอ้โห มันเกิน อย่าพูดร้อยละเลยมันเกินร้อยละอีก280ต่อเดือนเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรากู้มาร้อยละ 10เองอะ ต่อเดือนอะ มันต่างกันเยอะครับ นะฮะ แอปเถื่อนนะครับ ไม่ต้องอ้างเลยนะฮะไม่ต้องอ้างนะครับนะเมื่อก่อนเป็นบัญชีม้าให้โอนเงินกันควักๆเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วยุทธวิธีกลยุทธ์ เปลี่ยนมาเป็นจดทะเบียนพาณิชย์กันหมดแล้ว เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย เขาบี้ไง เขาบี้นะฮะห้ามมีบัญชีม้านู่นนี่นั่น เราโอนกันไปเมื่อก่อนเป็นบัญชีม้าแต่เดี๋ยวนี้ยังมีนะแต่ก็น้อยแต่ส่วนมากแล้วโอนเข้าบัญชีบริษัทผมเห็นเนี่ย พี่ๆทุกคนเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยก็ยังพิมพ์มาบอกเลย โอนเข้าบัญชีบริษัทนี้นะชื่อนี้นะชื่อนี้นะ จดทะเบียนพาณิชย์มันถูกกฎหมายก็จริงแต่สิ่งที่คุณทำธุรกิจอยู่อ่ะมันถูกไหม ใช่ไหมมันถูกไหมล่ะ มันก็ยังผิดกฎหมายอ่ะคุณไม่ได้อยู่ภายใต้การรองรับของธนาคารแห่งประเทศไทยคุณทำอย่างเงี้ยคุณก็ผิดแล้ว ดอกเบี้ยคุณก็สูงแล้ว แล้วคุณไปแฮ็กข้อมูลแบบมือถือเขาอะ ธนาคารเขาไม่มีหรอกโทรหาญาติพี่น้องเป็น10 10 20คนน่ะ ไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพมันเป็นโจรมันเป็นแอปเถื่อน นอกระบบ ทำไมตำรวจไม่ไปจับมันล่ะ ทำไมไม่ไปจับมัน ทั้งที่ก็รู้นี่อยู่ในประเทศไทยนี่ก็เยอะทำไมไม่ไปจับเรา ปล่อยให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเขาซวยกันเนี่ยอีลุงตุงนางกันหมดเนี่ย โฆษณาก็มีไม่เว้นวัน อย่าว่าเลยมาลงใต้คลิปวิดีโอผมเนี่ยเพียบเลยพี่ๆไม่ต้องดราม่านะมันมาของมันเอง เพราะผมพูดเรื่องนี้มันก็โผล่มาอยู่แล้ว โฆษณาเนี่ยนะครับนั่นแหละ อยากจะวิงวอนโอ้ จะวิงวอนดีไหมอ่ะอยากจะให้ ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด จับพวกแอปเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ย เวลาประชาชนน่ะเวลาประชาชนเขาไปแจ้งความเนี่ยลงบันทึกประจำวันน่ะ อย่าปล่อยให้กระดาษมันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษที่เขาไปแจ้งความ อยากจะให้ทางภาครัฐภาคเอกชนน่ะให้มันจริงจังอ่ะ ให้มันจริงจังหน่อยนะครับ คือมันมีมานานแล้วมันหลายปีแล้วคนที่เขาคิดสั้นน่ะ ไม่ออกข่าวก็เยอะ แล้วผมเนี่ยเป็นคนช่วยให้พวกเราเนี่ยเป็นแสนๆเป็นล้านคนเนี่ย ไม่ให้คิดสั้นน่ะ ผมก็สุดๆเหมือนกันน่ะ นะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับพวกคุณน่ะวิเคราะห์กันเองได้ นะฮะวิเคราะห์กันเองได้เลยนะครับว่าแอปไหนมันเถื่อนอันไหนมันนอกระบบ คุณดูดอกเบี้ยดูการกระทำ แฮ็กข้อมูลมือถือเขาไปโทรหาญาติพี่น้องเขา มันใช่เหรอ แค่นี้มันก็ผิดพรบคอมมีประจานอีกอะเอารูปภาพไปตัดต่ออีกอะนะแล้วถ้าตำรวจจะจับผมนะ ประเทศไทยคงไม่เหลือแล้ว